สวัสดีครับผมเซลล์มอสเพชรยนต์นะครับ คัดรถคุณภาพเกรด A นะครับ ก็วันนี้ผมอยากนำเสนอเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการดูรถเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกว่าเต็นท์รถเราเป็นเต็นท์รถที่คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ถ้าเกิดมีกรณีในกรณีหนึ่งที่ผมบอกตามนี้เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ อ่าผมจะพาดู การดูรถนะครับเบื้องต้นนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า โครงสร้างรถ ที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเป็นยังไงนะครับ ผมถ่ายให้ดูภายในห้องเครื่องก่อนนะครับ ฝากระโปรงนะครับ อันนี้ดูง่ายเลยครับ ภายนอกกับภายในไม่เหมือนกันนะครับสีภายนอกสีเงานะครับภายในกระโปรงรถที่มาจากโรงงานจะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับเป็นเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สีด้านๆอย่างนี้นะครับ นี่ดูครับ รอยตะเข็บรอยอะไรนะครับนี่คือรถเดิมนะครับเนี่ย อันนี้รถเดิมของเต็นท์เออจากเต็นท์เรานะครับดูนะครับ กล้องไม่โฟกัส หัวน็อตไม่ขยับนะครับ ดูนะครับหัวน็อตไม่ขยับนะครับไม่มีการแกะไม่มีรอยนะครับ เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับสีโป๊ะโป๊ะจากโรงงานนะครับ เนี่ยดูนะครับตะเข็บไม่ยู่ไม่บุบนะครับ คานหน้า เดิม นะครับ กระจังหน้าเดิม เนี่ยครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยแกะจากกิ๊บนะครับเนี่ยนี่เป็นกิ๊บนะครับกิ๊บหน้า กิ๊บติดกระจังหน้ารถนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ เครื่อง ปกตินะครับ ไม่มีการโอเวอร์ฮอลหรืออะไรหรือยกเครื่องใหม่นะครับอ่าเรามาให้ดูอีกฝั่งนึงนะครับ นี่ครับ หัวน็อตไม่ขยับเม็ดอัคเดิมๆจ้ำทุกจุดนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ กิ๊บกระจังหน้า ไม่หลุดโอเค มาถ่ายให้ดูโครงสร้างรถข้างประตูหน่อยนะครับ เสา A นะครับ เสา A น็อตไม่ขยับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่คือเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ จ้ำมาแน่นๆทุกจุดนะครับนี่คือเสา A นะครับ แล้วนี่คือ น็อต ประตู ฝั่งขวานะครับ ไม่มีขยับนะครับกาประตูไม่ยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ น็อตไม่ขยับ อ่า มาถึงเสาประตู B นะครับ เสา บี นะครับ ประตูฝั่งขวานะครับ เหมือนเดิมครับ เม็ดอักอยู่ครบ ไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่มีการทุบมานะครับ น็อตหัวประตูไม่ ไม่แกะนะครับ กาบประตูไม่เบี้ยว นี่ดูนะครับ โคนล้อไม่มีบุบนะครับ เป็นของเดิมโรงงานโรงงานนะครับ ดูฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กระโปรงท้ายเดิมนะครับ เม็ดอัก อยู่ครบ ไล่เลยนะครับ ไล่ตะเข็บเลยครับ นี่ตะเข็บนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ตะเข็บเดิมเลย มาดูกันกันชนท้ายนะครับ เม็ดอักจำทุกจุด ครบเดิมโรงงาน ไม่บู ไม่ยุบ ไม่แตกสลายอะไรทั้งสิ้น ไม่มีสนิม นี่นะครับ เปิดอะไรดู นี่นะครับ ดูตัวถังตอนท้ายนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ ไม่ยู่ ไม่บุบสลาย เม็ดอักอยู่ครบ สีโป๊ะจากโรงงาน ก็วันนี้ผมก็รีวิวการดูรถเบื้องต้นไปคร่าวๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกผมมั่นใจว่า เต็นท์รถเพชรยนต์นะครับ คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ ผมรับประกันไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดพบ กรณีใดกรณีหนึ่ง เรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ